สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ชื่อน้องอะไรคะเนี่ย
ชื่อน้อง Power
วันนี้น้อง Power มาทำอะไรคะ
มาต่อฟาร์ม
เฮ้ยต่อฟาร์มอะไรเหรอ นี่นะครับ มาต่อนี่นะครับ
นะคะ
Wooden Puzzle Toy
เรียน เท่าไหร่
นะนั่งสินั่งต่อเลยนี่
คะ
มีอุปก่รณ์ในตรงนี้นะครับ
แล้วก็ ดูตรงนี้
นี่นะครับน้อง Power จะต่
ต่อ
อให้เต็มกระดานนี่นะครับต่อให้เต็มกระดาน
เดินกระดาน นะคะกระดาน
ลุ้นกันนะครับว่าจะได้หรือเปล่าเอาเริ่มเลยค่ะ
เอาเลยค่ะ
2 ขวบ 5 เดือน
ของให้เดือน
เปอร์เซ็นต์ที่จะได้น่าจะ
ได้
เปอร์เซ็นต์ที่จะเสร็จน่าจะประมาณ
มา
0.09%
ชื่อเจ้า
ก่อนเล่นก็มีการ
ตัวเล็กก็มีการ
เทรนกันนิดหน่อยนะผม
เชนิดหน่อย
แต่ก็รู้สึกเหมือนว่า
เป็นว่า
ไม่จำครับผม
มันจะ
ไม่ใช่ไม่จำครับ คือไม่อยากทำตาม
ไม่อยากทำตาม
ไม่อยากทำตาม
อยากทำตาม
เขาจะทำตามใจตัวเอง
ตามใจเย็น
ครับเนี่ย เขาก็จะต่อของเขาไปนะครับ
เขาจะเจอครับ
เขาจะไม่สนว่ามันจะเป็นยังไง
จะ ไม่ชิน เพราะว่าจะได้ไม่ชิน
ดูนะครับ ดูนะครับดู แล้วแต่คิดได้นะ
แต่ ที่ไหน
Power เนี่ย หนูว่าคิดว่าเสร็จไหมคะรอบนี้
ยังเลย
ยังเลย
ใหญ่
นั่นเห็นไหมว่าแล้วเชียว ไม่รู้ สีออเรนจ์ค่ะ
สีออเรนจ์ ดีเดียหมดจบเลย
รีบต่อแล้ว
ต่อแล้ว
เมมพ่อจะเต็มแล้วเนี่ย เมมโทรศัพท์พ่อนะ
ก็จะ เต็มกระดาษแล้ว
ดูนะครับการต่อของน้อง Power นะครับ
การต่อหน้าเขาเนี่ย
ดูนะครับ
ครับ
น่าจะแปลกนะครับ
ก็จะไปนะคะ
น้อง Power นี่เขาจะ ต่อนะลักษณะที่ไม่สนโลกนะครับ รีบต่อครับเลยรีบต่อแล้วเนี่ย
ดี
ไม่เสร็จหรอกเพราะว่าเนี่ย
เชื่อเพราะว่า
แค่ทำให้เสร็จนี่ก็ไม่ได้แล้วเรื่อง
ถ้าทำให้
นี่ก็ขี้เกียจด้วย
เป็นเพลงก็ขี้เกียจ
เราต่อดูนะครับการต่อนะครับ
จะเดินนะคะ
อันนี้คือ
นี่คือ
สุ่มนะครับสุ่ม
ชุมในหมู่บ้าน
ในหมู่บ้าน
ในหมู่บ้าน
เร็วรีบต่อเร็วจะได้ดู เสียงใครไม่รู้ บอกแวกมี
ชิ แม่ไปชมกับพี่บุตร
อาคาแม่ทำงานอยู่
ทำมาดู
Power ต่อแล้วรีบต่อแล้ว
หมูตะมอกล้อง
ไม่มัวแต่มองกล้องหนุ่มมองอย่างอื่นมองไปออกนอกข้างนอกบ้าน
ข้างนอกบ้าน
FC ไม่ตบมือให้หรอกถ้าทำอย่างเงี้ย ไม่ตั้งใจทำเลย
ตั้งใจทำ
ทำเหมือนไม่มีแรงเมื่อเช้ากินข้าวเยอะอยู่นะคะเนี่ย
จะไม่ทำเลยจะดีดีหมดจบเลย จะไม่ทำแล้ว
ถ้าต่อได้พ่อให้รางวัลนะพ่อให้รางวัล
จะไม่ทำแล้วเลยจะดีดีหมดจบเลย
แล้วต่อได้พ่อให้รางวัลนะ
วัน
น่าจะไม่ได้หรอกเพราะว่า
ฉันว่าเขาว่า
ให้ทานข้าวกับน้ำปลาเลยอ่ะโอเคไหม
ที่ค่ะ
<laughs> น้อง Power จะชอบทานข้าวกับน้ำปลานะครับ
ตอบนะว่า
ไม่รู้เป็นอะไร ไปเล่นอย่างอื่นแล้วนะครับ
นะคะ
ไม่ต่อแล้วไม่ต่อแล้วครับเนี่ย
คนนี้
โอเคปิดแล้วทั้งนั้นนะปิดรายการแล้วทั้งนั้นนะ น้อง Power ไม่ต่อแล้ว
เขาไม่ตอบ
เนี่ยไม่นี่แสดงว่ายอมแพ้แล้วใช่ไหมคะเนี่ย
ยอมแพ้แล้ว
ความมุ่งมั่นไม่ค่อยมีนะ
กระปูไม่มี
เพราะว่ายังเด็กยังบอกแวกอยู่
ไป ไปบ้าน กบจะวแพ้แล้ว
เหมือนจะโดนกดดันว่าต้องทำให้เสร็จนะคะอะไรเงี้ย
นะจะ จื ดีดีมาจบเลย
ก็เลยเกิดอาการแบบ
การ แ
เหมือนโดนบังคับ
บบเดี๋ยวหนุ่มครับ
ก็เลยไม่อยากจะต่อ
คุณแม่จะตอบ
เอาเร็วต่อค่ะต่อค่ะ
มูตามากล้องมาเสร็จสักที
ต่อเป็นแบบให้มีช่องโหว่อยู่ด้านข้างไว้ก่อน
โอ้ยถ้าเขาไม่ต่อ
ไม่รู้เพื่ออะไรนะครับผม
เพื่ออะไรครับผม
ถ้าเป็นในเกมกดนี่ต่อไม่ได้แล้วเพราะว่ามันเป็นช่องอยู่ตรงกลางนะ
ไม่ใช่ตรง
แต่นี้มันเป็นแบบหยิบใส่นะก็เลยได้นะครับเนี่ย
ได้
เอาละต่อสิเอาตัวอะไรไปใส่ตรงนั้นได้หรือเปล่า ไม่ได้แล้วแหละเต็มหมดแล้ว
จะมาแล้ว เอาละเสร็จที่นี้ เอาละเสร็จทีนี้
แล้วแต่ Power ค่ะเพราะ Power เป็นคนเล่นค่ะเรา นี่ใกล้เที่ยงแล้วเนี่ยใกล้จะได้รับประทานอาหาร โอ้โห ธรรมดาที่ไหนเราเนี่ย โอ้แจ๋ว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 
เจ้า
แค่ปัญหาเฉพาะหน้าได้อยู่นะครับ
จะไปหาพ่อใต้ ยาย วิทิงเกิล
จ้า rectangle ค่ะ
ทิงเกิล
มันไม่ใช่ เวลามา
ฉันได้
present
ฉัน จะคว้ากับทิงเกิล
square จ้าสี่เหลี่ยมจัตุรัสหนองบัวแดงเกษตรสมบูรณ์
จะคว้า จะคว้า จะพูด ฉัน
ภูเขียวฝั่งพุ่นบางความหัวหมุนไปตามกันเอ้ยอย่าเอ้ยอย่า <laughs> Power บอกว่า square สี่เหลี่ยมจัตุรัส
ไม่ไง
สี green Power น้อง Power เรียบต่อแล้ว ตอนแรกพ่อมีความหวังอยู่นะครับนี่ว่าน้องต่อได้
เขาไม่เข้าวัง
มีความหวังอยู่ประมาณ 0.5% ตอนนี้พ่อเริ่มท้อแล้ว
ต้องถอแล้ว
ท้อแล้วครับตอนนี้
ถอแล้ว
พอ Power เริ่มจะออกกำลังกายแล้วตอนนี้
ขาแล้ว
burn
บน
ไขมันหน้าท้องอยู่นะครับตอนนี้
บนทำไมหน้าท้อง
ไขมันรอบเอวอยู่
เอวอยู่
พอได้แล้วค่ะโอ้พุงแฟบแล้วค่ะ
แฟบ
ต่อให้เสร็จแล้วค่ะคนเก่งแล้วเอาแล้ว
ว่าจะออกไกล
จะออกโอ้ดูนะครับการต่อของเขา ถ้าต่อจนเต็มกระดานได้ในปาฏิหาริย์เลยนะครับ
ที่หา
ต้องเรียกพี่กบทรงสิทธิ์มาเลยนะครับปาฏิหาริย์เลยเนี่ย
ที่หา
โอ้ไปดูเหลี่ยมฝั่งนู้นด้วยอ๋อทำยังไงต่อดี
ตาตี
อ๋อมีการดูเหลี่ยมดูลายด้วย
เดินตาด้วย
นึกว่าตีกอล์ฟ
เด็กก็
มีดูลายด้วยดูลายด้วย
ดูร้ายด้วย
จะปล่อยเป็นลายไหนดีเนาะเนี่ย
เป็นไปตาดีเนาะ
อันนี้คือใช้ความคิด ว่าต่อยังไงต่อดีนี่
มันต่อดี
ทำไมมันยากจังเลยเนี่ย
อาจารย์เนี่ย
โอ้ burn ไขมันรอบเอวดีกว่าอ๋อซ้ายขวาซ้าย คิดออกแล้วเอาต่อเลยค่ะเอาคิดออกแล้ว <laughs> คิดไม่ออก ติ๊กตอกติ๊กตอก ต่อให้เสร็จแล้วคนเก่งแล้วเอาแล้วแล้วรีบค่ะ
นี่ไง
เอางี้ Power ไม่ต้องคิดมากเชื่อพ่อหน่อยลูกไม่ต้องคิดมากต่อไปก่อนเลยสุ่มๆไปก่อนเลยลูก
ไว้ก่อน
ทำไมไม่ได้ค่อยแก้ปัญหาทีหลังกันนะ ต่อไปก่อนเอาสุ่มๆไปก่อนเลยลูก
ไว้ก่อนเลย
เต็มไม่เต็มค่อยว่ากัน
เพราะว่า
ทำก่อนลูกผิดจะถูกค่อยว่ากันทีหลัง
ทำ ห้ากันเที่ยง
ค่ะ แสดงว่าหนูเป็นคนที่กลัว ความผิดพลาดนะเนี่ยพ่อว่าเนี่ยใช่ไหม
ว่า
ต่อก่อนต่อไปเลยใส่ไปเยอะเลยค่ะลูก
ให้เยอะ
เอาแบบสุ่มสี่สุ่มหกไปเลย ไม่ต้องคิดมากลูกไม่ต้องคิดมากค่ะ เพราะว่ายังไงก็ไม่ได้อยู่แล้วค่ะ
ยังไงก็ไม่ได้
แต่ไม่ต้องคิดมากเลยค่ะลูก
มันคิดมากเลย
ค่ะใส่ไปเลยค่ะ ไปเลยมั่วๆไปเลยค่ะ มาถ้าจะได้มันก็ได้แล้วเนาะ
ได้มันนอน ถ้าเอาลิ้นนี้ลงก่อน มันถึงจะต่อได้
เร็ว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 
ชนก
ไม่ได้ค่ะไม่ได้ เอาเร็วรีบต่อค่ะลูก
ถ้าเอาอย่างอื่นมาต่อ
น้อง Power ได้คิดมากนะครับเนี่ยเราสังเกตดูว่า
มา
ไม่ค่อยหยิบอะไรใส่เลยจะโยกไปโยกมาโยกไปโยกมาดึงหน้าดึงหลังนะครับผม <laughs> แล้วก็ burn ไขมันรอบเอวต่อนะครับช่วงนี้ ห่วงสวยนะคะเนี่ยไม่ธรรมดานะครับห่วงสวยด้วย เพราะว่า เขามีเป้าหมายว่าเขาจะ ประกวดนางงาม เขาฝึกเดินนางงามทุกวันนะครับเนี่ย นางงามก็ต้อง นางงามจะงามอย่างเดียวไม่ได้นะคะลูกเราต้องมีความมีทั้ง EQ และ IQ นะคะ เราต้องเพียบพร้อมสวยแบบมีคุณค่านะคะ สวยแบบมีราคานะคะลูก สวยด้วยต้องเก่งด้วยนะคะลูก
ได้
รักสวยรักงามก็ต้องรักดีด้วยค่ะ ต่อให้เสร็จแล้ว โอ้ย ให้บิวเบอร์ไหนครับเนี่ยต้องให้พ่อบิวเบอร์ไหนเนี่ย นางงามถ้าจากประกวดนางงามต้องต่อให้ได้นะคะเนี่ย มันเป็นแบบทดสอบของนางงามนะคะลูก นางงามเขาต่อได้ทุกคนนะคะเนี่ยเขาต่อจนเสร็จทุกคนเลย นางงามพริมารี วันนี้ต่อ puzzle เสร็จหรือเปล่าคะวันนี้ ยังเลยไม่ต้องไปเดินมาต่อให้เสร็จแล้ว จะสวยอย่างเดียวไม่ได้นะคะ สวยใสแต่ว่าไร้ ไม่ได้นะคะลูก ต่อแล้วต่อรีบต่อให้เสร็จแล้ว
มัวดาหาอะไรอยู่
ไม่ต้องหาแล้วต่อเลยค่ะ นี่คือ ปัญหานะครับปัญหาในของเด็กวัยนี้นะครับ
นะคะ
Power ก็2 ขวบ 5 เดือนนะครับ
ก็ช่างของ
ปัญหานี่คือ
นี่คือ
ผมว่ามันน่าจะเป็นเหมือนกันทุกคนนะครับ ถ้าเล่นคนเดียวจะไม่อยากเล่นนะครับ แต่ถ้าพ่อเล่นด้วยจะแย่งนะครับจะแย่งเล่น คือจะแย่งจะไม่ให้เราเล่นนะครับเราจะแย่งเราเล่น เราก็จะรีบทำมาก กลัวโดนแย่งนะครับแต่พอปล่อยเล่นคนเดียวนี่จะไม่อยากเล่นนะครับ อ่ะ รีบมาต่อแล้วพ่อจะให้กินขนมอร่อยอร่อยแล้วต่อให้เสร็จนะ
ถึงได้กิน ขนมใช่
เหมือนมีความหวังใหม่ เริ่มมีพลังขึ้นมา
พ่อทะลุเพราะว่ากินใช่
จ้าถ่ายค่ะหนูต่อก่อนเอ้าเชื่อพ่อหน่อย
ชิต้ากินใช่ให้พ่อถ่ายรูปเพราะว่ากินใช่ด้วย
ค่ะขน มมีไส้นะครับขนมมีไส้ หาอะไรมาหลอกล่อนิดหน่อย ต่อไปก่อนเลยลูกต่อก่อนไม่ต้องคิดมากค่ะต่อก่อนเร็วต่อก่อนเร็ว พ่อก็อยากเห็น power ต่อเฉยๆเนี่ยต่อยังไงก็ได้ต่อไปเลยค่ะ ไม่ต้องคิดมากนะคะ คือใส่เข้าไปเลยค่ะลูก ใส่ไปเลยนั่นแหละนี่เริ่มมีไฟขึ้นมาแล้วครับผม
รู้ด้วย
จ้าหลัง จากที่ท้อแท้หมดหวังไปเมื่อกี้ชั่วครู่นะครับ พ่อให้กำลังใจโดยการบอกว่าจะให้กินขนมนะครับตอนนี้เริ่มมีพลังขึ้นมาโอ้โห นี่นะครับเริ่มนะครับไฟแห่ง
เอาเวลาต่อด้วย
จ้าต่อแล้วต่ออีกแล้วโอ้ยจะได้กินขนมไหมครับเนี่ยเอาลองดูซิลองดูซิเอาแล้ว เอาแล้ว โอ้โหเริ่มเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมานะครับเนี่ย ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดาซะแล้ว
ทำไมได้แค่แล้ว
ยังไงต่อยังไงต่อยังไงอีก จะจอดหรือว่าจะจบ นานมา step เดิมอีกแล้วนะครับ <laughs> purple ค่ะ purple ค่ะ step เดิมมาอีกแล้วครับวนไปวนมาวน loop วน loop จะมีไฟอยู่ประมาณ2 วินาน สีอะไรคะเนี่ย
สีอะไร
สี yellow บ้างออก yellow สักหน่อย yellow ออก orange orange สักหน่อยไปต่อเร็วไปต่อเร็วโอ้ย ไม่เสร็จหรอกครับวันนี้ยังไงก็ไม่เสร็จแต่ว่าต้องต่อนะคะต้องต่อให้มันจนต่อไม่ได้นะครับถึงจะหยุด
นี่ไง
Power คนเก่งไปแล้วรีบต่อแล้ว ต่อให้หมดเอาใส่ให้หมดแล้วให้พ่อดีใจหน่อยแล้ว
จะได้ดู
ไม่ได้ดูหรอกถ้าต่ออย่างนี้นะ
จะได้ไม่ดู ถ้าดูหรอก
ไม่เคยต่อหมดกระดานนะครับ
จะหมดกระดาน
เพราะเล่นคนเดียวจะไม่สนุก
จะไม่สนุก
จะไม่อยากเล่น
แม่อยากเล่น
แต่ถ้าได้แย่งเล่นนี่จะมีความสุขมาก ได้แย่งกันโอ้สนุกมากคือตือรือร้นมากในการแย่ง
สนุกอะไร การย่าง
ถ้าไปโรงเรียนก็คงจะมีปัญหากับเพื่อนนะครับ
เลย เขามีปัญหากับเพื่อน
มีปัญหากับเพื่อนเรื่องการแย่งของเล่นนะครับ
มีปัญหากับเพื่อนเรื่องกัน
เพราะว่าเล่นคนเดียวจะไม่สนุก
มันจะไม่สนุก
จะไม่ชอบเลย
ฉันไม่ชอบเลย เออันนึงหาย
หายอีกแล้ว พอต่อไม่ได้ก็จะบอกว่าหาย นี่คือ
นี่คือ
<laughs>
ต่อ มองกล้องไม่เสียสักที ใช่เลย
เรียบร้อย เรียบร้อยยังเนี่ย
จังเลย
ไหนต่อเอามาต่อให้หมดสิมันต่อได้หรือเปล่ากันน่ะ เหลืออยู่2อันนะครับ
เดี๋ยวช
2 อัน
อั
กับ
นนะคะ
ฟันกับโรคฟันหลอนะคะเนี่ย
นะคะ
แล้วจะต่อยังไงล่ะคะเนี่ย
ฟันดอก
แล้วทำไมไม่ต่อนี้ให้หมดก่อนคะเนี่ย2อันเนี่ย
สองชิ้น
2ชิ้นเนี่ยทำไมไม่ต่อคะเนี่ย
สองชิ้น
ทำไมไม่ต่อคะ2ชิ้นเนี่ย
ทำไมไม่ต่อสองชิ้น
ไปต่อแล้วต่อเอา2ชิ้นไปต่อให้หมดก่อนแล้ว
เอาสองชิ้นไปต่อ หมดจะได้ดู เราจะเลยครับ
พ่อเล่นเองดีกว่า
เราเล่นเองกันดีกว่า
เอาพอบอกว่าพ่อจะเล่นเองหนูบอกว่าหนูจะเล่นเองนั่นเห็นไหมครับ พอบอกพ่อจะเล่นปุ๊บเขาจะแย่งทันทีเลย เขาจะอยากเล่นขึ้นมาทันทีเลย
ยันหนึ่งหาย
พ่อจะเล่นคนเดียว พ่อจะเล่นคนเดียวแล้วนะ Power ไม่ต้องเล่นกับพ่อนะคะ โอเคไหม ไม่โอเค ไม่โอเคนะครับ Power ต่อไม่ได้พ่อจะต่อคนเดียวเองนะคะ
จะต่อคนเดียวเอง
อ๋อ Power ก็จะต่อคนเดียวเหมือนกัน โอ้
พ่อจะฉันนอน
ต่อไม่ได้ไหมพ่อจะต่อคนเดียวแล้วนะ
พ่อจะต่อคนเดียวเลยนะ
เดี๋ยว พ่อจะต่อให้ FC ดูเหมือนกันถ้า Power ไม่ต่อ
เขาจะต่อแอปชี้ให้ดู
ต่อ FC ให้ดูต่ออะไรคะต่อราคาเหรอ <laughs> ต่อให้ดู
ใช่ไหมล่ะมา ที่มันจะไป
มีความเป็นไปได้นะครับเนี่ย ทำได้นะครับเนี่ย ถ้าเขาต่อถูกนะครับ ถูกช่องได้เลยนะครับเนี่ย
เข้าช่อง
นั่น เอาสิเอาสิเอาสิเอาเร็ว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  เอาฟันล้ออีกแล้ว ฟันล้ออีกแล้ว ฟันล้ออีกแล้ว Power ได้นะลูกนั่นนะ เอาลองดูสิ มันมีโอกาสนะเนี่ย เอาต่อค่ะต่อแล้ว ทำยังไงลูก
ยังไง
มันจำเป็นต้องทำอย่างนั้นเหรอครับลูก เอาทำได้นะเนี่ย Power เร็วเอาลองดูสิ เอาเร็ว
เอ็นหาย
พอแย่งนะพอต่อนะทางนั้นอ่ะทำ Power ไม่ต่อพ่อต่อนะ
จะต่อคนเดียว
Power จะต่อคนเดียว ต่อเร็ว เนี่ยเหลือแค่3 อันอ่ะ3 อันนะคะเนี่ยเอาเร็วต่อให้เสร็จแล้ว พ่อจะต่อแล้วนะถ้าไม่ต่อนะถ้าไม่รีบอ่ะ
พ่อจะต่อคนเดียว
นั่นไง <laughs> เย้ เอาเสร็จจริงๆอ่ะ ไม่น่าเชื่อนะครับเนี่ยเสร็จจริงๆนะครับเนี่ย โอ้โห พอบอกว่าพ่อจะแย่งเล่นเสร็จเลยนะคะเนี่ย Wooden Puzzle Toy เต็มหน้ากระดานเลยนะครับเนี่ยโอ้โหไหนมาดูหน้าของผู้ชนะหน่อยสิ ถือกระดานถือกระดานถือ จับไว้จับไว้แค่นั้นแหละ ไม่ธรรมดานะเนี่ยมีแววนะเนี่ย มีแววนะคะเนี่ยน้ำมันพืชนะคะเนี่ยแววเนี่ยตราแวว ดีใจไหมคะเดี๋ยวสัมภาษณ์ก่อนสัมภาษณ์ก่อน
ดีค่ะสัมภาษณ์
ไหนมองกล้องกับมองกล้องดีใจไหมคะทำเสร็จนะคะเนี่ย
ดีใจค่ะทำเสร็จ
รู้สึกเป็นไงบ้างครับรู้สึก
รู้สึกว่าเป็นตลาด
<laughs> เสื้อเป็นตลาด ดีใจไหมคะพ่อว่าดีใจไหมคะลูก
ดีใจ
พ่อดีใจกว่าอีกแล้วเนี่ยพ่อดีใจกว่านะเนี่ย
ดีใจกว่า
โอ้2 ขวบ 5 เดือนนะครับนี่ต่อ puzzle อะไรเนี่ย Wooden Puzzle Toy ต่อได้ด้วยแรง เขาเรียกว่าแรงอะไร แรงอยากแย่งพ่อเล่นนะครับโอ้
ก็ใช่ค่ะ น้องพูดด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณหรือยัง
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ เรียบร้อยค่ะเนี่ย Wooden puzzle toy น้อง Power น้อง Power ไปก่อนนะคะแล้วเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ